อันนี้เป็นชะอมไข่นะไม่ใช่ขนมครก ในร้านนี้ไฮไลท์เลย ดูน่ากินมาก มีน้ำเป็นน้ำพริกนะเขาใส่บาตรเขาใส่ไงนะฮะ เป็นขันโตกนะแล้วก็มาใส่ ท้าวเวสสุวรรณนะครับผม ปลาดุกย่างครับ โอ้ร้านนี้ควันขโมงเลย ดอกไม้ กล้วยไข่กล้วยน้ำว้าเงาะ มีหมดฮะ มะยงชิดก็มี ครับเรามาที่ครับตลาดเช้าวัดในสองวิหารต่อครับผมว่าดูว่ามีอะไรมั่งแต่ตลาดนี้ดูว่าใหญ่กว่าที่อื่นเลย ไปดูฮะว่าเป็นไงมั่งไปเลยไปเลยลุย นี่ครับอันนี้เป็นวัดในสองวิหารนะอยู่กลางเมืองสมุทรปราการเหมือนกัน เข้ามาในซอยบ้านใหม่นี่ นะครับ วัดในสองวิหาร นะครับ ตลาดนี้ของเยอะหน่อย เพราะพื้นที่เขากว้างไง จอดรถสะดวกคนก็มาง่าย คล้ายๆกันคือ มีใส่บาตรจัดชุดให้นะ มีขันมี นะครับกับข้าว หลากหลาย เฮ้ยเดี๋ยวเรามาอีกรอบโซนนี้นะเดี๋ยวเราไปโซนนี้ก่อน นี่มีผลไม้ หมูปิ้ง ขนมหวานร้านนี้อร่อยอยู่เหมือนกัน นี่อันนี้ร้านแซนด์วิชย้อนแสงนิดนึง ต้มจืดต้มเลือดหมู นะบริการ นี่ครับของใส่บาตรครับ คน healthy ขนาดนั้นมันเผือก ฟักทองนะฮะหลากหลายข้าวโพด สับปะรด นี่ไฮไลท์คือนี้ที่นี่อีกที่หนึ่งนี่ฮะเป็นไฮไลท์เลยเหมือนกัน นี่ครับเพื่อนๆถ่ายได้อะไรขนมครกเหรอไม่ใช่นะ อันนี้เป็นชะอมไข่นะไม่ใช่ขนมครก ในร้านนี้ไฮไลท์เลย ดูน่ากินมาก นะจัดเขาจัดเป็นชุดฮะ
ตอนนี้ผักถูกแถมได้ กำลังจะลง พอไหมป้า10 บาทพอไหม
ชะอมไข่
กินจุก เราก็อยากให้จุก
มีน้ำเป็นน้ำพริกนะ
เก็บไปซื้อ
นะครับ ไอเดียดีมากเลยร้านนี้ ขายมาหลายปีแล้วฮะ เคยถามเขาบอกอยู่เคยอยู่ตรงโซนวัดชัยก่อนแล้วย้ายมาตรงนี้
น้ำพริกไข่ชะอมมีค่ะดูก่อนได้ค่ะ ข้าวน้ำขนมเลยจ้าดูก่อนได้นะคะ
นะครับ ย้อนแสงนิดนึงแต่ไม่เป็นไร เป็นไอเดียให้เพื่อนๆนะฮะเนี่ย ทำดูน่ากินมากเลย ตอนนี้ชุดเท่าไหร่ครับตอนนี้
40 ค่ะ
40 บาท มีห้าคู่นะครับเนี่ยฮะ
มี10คู่ค่ะ
10 คู่เหรอ
10ค่ะ
10 คู่มีน้ำพริก
10 ลูก10มี10ลูกแล้วก็มีน้ำพริกแล้วก็มีผักค่ะ
10ชิ้น นี่ครับ40 บาทนะครับ อันนี้ก็ไม่แพงนะครับ ไอเดียดีด้วย
ดูก่อนได้นะจ๊ะ ข้าวน้ำขนมเลยจ้า
นะ ขายวันพระครับพวกนี้ นะฮะขอบคุณนะครับ นี่ทีนี้เขาใส่บาตรเขาใส่ไงนะฮะ เป็นขันโตกนะแล้วก็มาใส่ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นบาตร
มาจ้า เจ๊เฟิร์นยายคนละห้าจ้า ก็กินปลาไหลไป
วัดนี้คือพื้นที่เขาเยอะไงมันทำอะไรก็ดีแล้วก็แบบจัดการดีเหมือนกัน เจ้าหน้าที่พนักงานเขาคอยดูแลตลอดข้าวหกข้าวอะไรเขาคอยเก็บนะ ตอนนี้คือคนที่ดูแลก็เป็นอาจารย์โต้งเขาดูแลที่นี่อยู่ นะครับ เจ้าหน้าที่เขาคอยดูแลจัดเก็บเรียบร้อยไม่ให้เลอะเทอะ หกเขาคอยเก็บคอยกวาดนะดีบริการดีมากเลย นี่ขนม ในตลาดนี้ของเยอะสุด ขออนุญาตนะจ๊ะ นี่ครับ มีน้ำพริก
ได้นะคะ
มีแกงต้มจืด มีครบทุกอย่างครับเนี่ยฮะ
ยายคนละห้าข้าวแกงมี
ร้านนี้เยอะสุดประมาณ10 กว่าอย่างกับข้าว
แกงนะคะ
เนี่ยต้มส้มต้มโค้ง
ก็มีนะคะ
น้ำพริกพะโล้นะฮะต้มจืดผัดปลาร้าหลนโอปลาร้าพริกเยอะผัดหน่อไม้เยอะครับ
เมื่อวานบอกมาฉันจะขาย
นี่ครับ
มาลืมไม่มาบอก
นี่มีห่อหมกมีนะฮะ
เนี่ยมีเหรียญแรกบอกนะ มาแล้วเผื่อสาหร่ายเนี่ย มีแขกด่านี่ด้วย
พระ ท้าวเวสสุวรรณนะครับผม ข้างบนก็มี พระวิหารมี ขึ้นไปกราบได้ครับด้านบน มีไข่ด้วย หมูย่างปลาดุกย่างครับ โอ้ร้านนี้คอนขโมงเลย ตลาดนี้เยอะสุด คนคึกคักมากเนี่ย ดอกไม้ จะเป็นโปเก้ก็มี ตลาดนี้เยอะ ตลาดวัดในสองวิหารนะครับ นี่มีปลาทูด้วย ปลาทูดอกไม้มีหมด
นี่เซเว่นเก่า อันเนี้ยมาเช้าเมื่อวานเห็นเขาสั่งกันอยู่
นี่กระเพาะปลา
ไปดูก่อนปะ
ขนม
ค่ะมีข้าวต้มโป๊ค่ะมีข้าวต้มมัด
ผลไม้ ในร้านนี้ขายถูกครับ กล้วยไข่กล้วยน้ำว้าเงาะ มีหมดฮะ มะยงชิดก็มี
นี่ค่ะมะยงชิดค่ะ ชิดค่ะสวยๆค่ะโล60 บาทนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
บาทค่ะ
คุณป้าเชิญครับ
แก่ค่ะ เอาอะไรคะ
ผักก็มีนะนี่ฮะ มีผักมีอะไรพร้อม
ค่ะ ผักมาจาก บุรีค่ะ
เนี่ยมีพร้อมทุกอย่างครับ
ค่ะหอมใหญ่ค่ะ
ตลาดนี้เป็นตลาดที่คึกคักที่สุดในปากน้ำเหมือนกัน
ค่ะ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 
ตลาดวัดเช้าคือจะมีตลาดนี้คนเยอะเพราะว่าจอดรถได้ง่ายได้สะดวกนะครับที่นี่
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ หอมใหญ่สวยค่ะ
พี่เขาคอยแนะนำ ขอบคุณจ้านะครับเตรียมมาพร้อมควรนะเพื่อนๆผ่านมาลองแวะเข้ามาเที่ยวได้เข้ามาแวะเข้ามาดูกัน ไข่ไข่เป็ด
ไข่เป็ดค่ะไข่เป็ดมีค่ะอยู่นี่ไข่เป็ดอยู่นี่
เอา10 ฟอง
ไข่เค็ม นี่ไงต้นไม้อ่ะให้เขาดูให้เขาดู
ใส่ถุงเลยไม่ต้องดู
เนี่ยค่ะ
ใส่ถุงมาเลย
เอาไข่เป็ดเหรอคะ
เท่าไหร่จ๊ะ
50ค่ะ50ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดูกันนะครบเปล่า
ค่ะค่ะครบค่ะ
เนี่ยปังปิ้ง ของสังฆทานก็มีฝั่งนู้นเป็นโรงเรียนวัดในสองวิหารเทศบาล2เพื่อนๆผ่านมาเรามาเดินเล่นเช้าเข้ามาใส่บาตรมาเดินเล่น
พรุ่งนี้วันพฤหัส
เอานี่ถุงนึงจ้ะ
แหม
เท่าไหร่ครับ
จ้าวันศุกร์เว้ยเฮ้ย
ขอบคุณค่ะของป้าอันนี้นะ20 บาทจะขอบคุณนะคะ
นี่เรามา survey นะ นี่ก็ของป้า20กินกาแฟดีกว่า กาแฟเย็นแก้วนึงครับ
โบราณครับ
เอาโบราณครับ เพื่อนๆผ่านมาลองแวะมาเที่ยวกัน เช้าวันพระต้องใส่บาตรตลาดนี้เป็นตลาดที่กว้างนะแล้วก็พื้นที่เขาเยอะไงมันเลยเดินสะดวก ที่อื่นยังดูแคบกว่านี้วัดอย่างวัดกลางเขาจะจอดรถยากนิดนึง อย่างนี้ก็เลยคึกคักกว่าที่อื่นนี่ แล้วเดี๋ยววันนี้เราแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราว่าค่อยว่าอีกทีไปแล้วไปเลย